มีจารึกไว้ในประวัติของนักบุญแห่งลานนาไทย หรือว่าครูบาศรีวิชัย ว่าท่านครูบาได้พยากรณ์หรือทำนายไว้ว่า จะมีตนบุญจะมาเกิดที่ลำปาง ผู้คนทั้งหลาย นักปราชญ์ทั้งหลาย ก็เฝ้าแต่รอคอย รอดูว่าเมื่อไหร่หนอตนบุญจะมาเกิดที่ลำปาง ลุมาถึงพศนี้ชาวลานนาไทยต่างก็แน่ใจแล้วโดยไม่มีสิ่งเคลือบแคลงสงสัยว่า ท่านคือหลวงพ่อเกษมเขมโกนั่นเอง ทว่ากว่าที่ชาวบ้านชาวเมืองจะแน่ใจว่าท่านคือตนบุญที่ครูบาศรีวิชัยทำนายไว้ หลวงพ่อเกษมเขมโกโดนชาวบ้านขนานนามว่าพระบ้ามาก่อนหลายปี หลวงพ่อเกษมท่านกำเนิดในสกุลเจ้าฝ่ายเหนือในสกุลณลำปาง มีเจ้าน้อยหนูมณีอรุณเป็นบิดา เจ้าแม่บัวจ้อนณลำปางเป็นมารดา ท่านเกิดวันพุธที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตรงกับเดือนยี่เหนือปีชวด ท่านถือกำเนิดที่บ้านท่าก้าวม่วง ริมแม่น้ำวังจังหวัดลำปางมีพี่น้องท้องเดียวกันสองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง หลวงพ่อเกษมเป็นบุตรคนแรกส่วนน้องสาวของท่านเสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก บิดาของท่านรับราชการเป็นปลัดอำเภอ สายตระกูลทั้งบิดาและมารดาเป็นหลานของเจ้าบุญยวาสวงศ์มานิต ผู้เจ้าผู้ครองนครลำปางองค์สุดท้าย รูปร่างลักษณะนิสัยของท่านบันทึกจากผู้รู้ชาวลำปางบันทึกไว้ว่า หลวงพ่อเป็นคนร่างเล็กผิวขาวว่องไวแข็งแรงสติปัญญาดีมาแต่กำเนิดฉลาดแล้วก็ซุกซน ไม่ยอมทำในสิ่งที่ผิด การศึกษาสามัญหลวงพ่อศึกษาภาษาไทยจากโรงเรียน บุญทวงศ์อนุกูลจบชั้นประโยคประถมปีที่ห้าสมัยนั้นที่โรงเรียนบุญทวงศ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง อายุได้สิบสามปีคือเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดท่านได้บวชหน้าศพหรือบวชหน้าไฟ ให้เจ้าอาวาสวัดป่าตัว ต่อมาได้บวชอีกครั้งในงานฉลองโรงไฟฟ้าจังหวัดลำปางพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบตอนนั้นท่านอายุสิบห้าปี ขณะบวชเป็นสามเณรได้จำพรรษาอยู่วัดบุญยืนถนนหน้าคุ้มอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ครั้นหลวงพ่ออายุได้ยี่สิบเอ็ดปีก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยมีท่านเจ้าคุณธรรมจินดานายกเจ้าคณะจังหวัดลำปางในสมัยนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระครูอุตรวงศ์ธาดาวัดหมื่นกาด เป็นพระกรรมวาจาจารย์ แล้วก็ได้ฉายาจากพระอุปัชฌาย์ว่า เขมโก ภายหลังเมื่ออุปสมบทแล้วศึกษาเล่าเรียนภาษาบาลี จากสำนักวัดศรีล้อม ซึ่งมีพระมหาคำตาและพระมหามงคลบุญเฉลิม และเรียนในสำนักวัดบุญยวาสวิหารมีมหามั่วพรหมวงศ์และก็มหาโกวิทโกวิทยาโนเป็นครูผู้สอน และศึกษาพระธรรมวินัยจากวัดเชตวันเช่นเดียวในเวลาเดียวกันหลวงพ่อศึกษานักธรรมจากสำนักวัดเชียงราย โดยมีท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิโสพลเจ้าคณะจังหวัดลำปางสมัยนั้นเป็นครูอาจารย์ผู้สอน และท่านสอบนักธรรมเอกได้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลวงพ่อเจริญกรรมฐานในป่าช้าซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างไกลจากวัดบุญยืนคือป่าช้าศาลาวังทาน วาระแรกของการเจริญกรรมฐานในป่าช้า ซึ่งก่อนหน้าจะออกไปอยู่ป่าช้าหลวงพ่อได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดบุญยืนหกปี และได้ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส แต่ชาวบ้านและพระผู้ใหญ่ไม่ยอมให้ลาออก หลวงพ่อจึงใช้วิธีเขียนจดหมายทิ้งไว้แล้วก็หายไปเฉยๆในตอนกลางคืน หลวงพ่อได้เป็นพระธุดงค์กรรมฐานมาตั้งแต่ออกจากวัดบุญยืนได้บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ที่ป่าช้าศาลาวังทาน เข้าออกอยู่ในป่าช้านี้ ต่อมาได้ธุดงค์เข้าออกที่ป่าช้าจีน ที่เขาเรียกพระบาท และสมัยสงครามโลกครั้งที่สองบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่ป่าช้าร่องสามดวง ต่อมาได้บำเพ็ญภาวนาอยู่บ้านง้าวตึงซึ่งก็เป็นการภาวนาบำเพ็ญอยู่ชั่วคราวช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเช่นเดียวกัน ต่อมาได้บำเพ็ญสมถกรรมฐานอยู่ป่าช้าวัดพิชัย โดยเข้าออก ไม่ได้อยู่ประจำ ต่อมาไปบำเพ็ญเพียรที่วัด